สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะเจ๊ก็จะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์
ใช่ที่ไหนแล้วลูก มันเขียนว่า Magic Dinosaur ครูนกเล็กเห็นขายอยู่แถวๆหน้าโรงเรียนครูนกเล็กกันนะคะซองละ5 บาทเองครูนกเล็กสงสัยค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาดูว่าเอ๊ะมันคือของเล่นอะไรนะ เห็นเด็กๆเขาซื้อไปเล่นกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ด้านหน้าเนี้ยมีรูปเป็นรูปไดโนเสาร์แต่ด้านหลังเนี่ยไม่เข้าใจเลย <laughs> ข้างหลังทำไมมันเป็นรูปต้นไม้ <laughs> ไม่เข้าใจเลยค่ะ แล้วเขาก็มีคำเตือนนี่คะห้ามเข้าปากโดยเด็ดขาดเห็นไหมคะ แน่ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูลูก นี่มีแกะตรงนี้ลูก เราสงสัยแล้วก็ไปดูซอง5 บาทเห็นเขามาขาย
ตรงนี้เหรอคะคุณแม่ ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไหนอ่ะอ๋อแกะออกมาก็จะมี เป็นน้ำใสๆแบบนี้ค่ะ
มีลูกไดโนเสาร์ด้วย
เหรอไหนอะลูกไดโนเสาร์ อ๋อมันเป็นรูปไดโนเสาร์ค่ะ แล้วยังไงอ่ะอ๋อต้องเสียบอย่างนี้ เป็นกระดาษ
ไม่ มันคนละตัวกันไม่ใช่เหรอ
ไม่มันต้องเสียบตั้งๆอย่างนี้เนี่ยตามรูปอะค่ะแต่รูปเนี้ยมันเป็นรูปต้นไม้
อ่า อ่าอ่าใช่ อ่า
ถ้าต้องเสียบอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวสองตัวขี่กันเลยเหรอ
ใช่ปะ
มันน่าตัวเดียวเด็
ใช่ไหมคะ อย่างนี้ ต้องอย่างนี้ไงคะ นี่ ใช่เปล่า
เพราะว่า
ใช่ไหมคะเฮ้ยงงกับของเล่นอันนี้จริงๆแล้วก็มีถาดอันนี้ลืมบอกไว้นะคะมันมีถาดอันนี้ด้วยค่ะ
อืมเราคงต้องใส่อย่างนั้นขามันบากมาก็ต้องใส่อย่างนั้น
ต้องใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่อย่างนี้
ต้องใส่เป็นไดโนเสาร์ขี่กันอยู่มั้ง
ใส่ไดโนเสาร์ขี่กันอยู่ ได้ยังลูก ของถูกใจได้ยังคะ เอามาแม่ประกอบให้นะ
น้องจะทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ใส่ให้เนี่ย นี่ใส่อย่างงี้ลูกเนี่ย นี่นะคะ อ่ะ ใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็ต้องเสียบไป
เราน้ำอะคะ
น้ำเป็นน้ำใสๆแม่ไม่รู้น้ำอะไรห้ามเข้าปากนะไม่ได้นะ
ต้องเป็น
เด็กๆเวลาเล่นของก็ห้ามเอาเข้าปากนะคะไม่ว่าจะของเล่นอะไรก็ช่างนะคะเอาเข้าปากไม่ได้นะคะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันมีเชื้อโรคนะคะเดี๋ยวอาจจะท้องร่วงหรือเป็นอันตรายได้นะคะ นะมันมองเป็นรูปไดโนเสาร์ไหมคะเนี่ยมองออกไหมว่าเป็นรูปไดโนเสาร์
<laughs>
คือมันทำไมไม่ตรงล็อกอะ โอเค โอเคค่ะได้ละ ต่อไปจากนั้นเราก็ทำอะไรต่อนะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำใช่ไหมคะอ๋อเนี่ยตามรูปที่เขาบอกอธิบายเลยค่ะ ใส่น้ำนะ ใส่น้ำนี่เราจะใส่ยังไงเนี่ยเราฉีกงี้ใช่ไหมคะ บนเนี้ยค่ะบนกระดาษ บนกระดาษอ่ะ เขาให้เทบนกระดาษ เนี่ยบนกระดาษเนี้ย เขาให้เทอย่างเงี้ย เงี้ยค่ะ เนี่ย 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 อยากรู้แล้วก็ทดลองเลยนะคะ มันคืออะไร
โอ้ยน้ำมันสีน้ำเงินมันเริ่มซึมๆแล้วนะ
อันไหนคะ ไหนอะไหนซึมๆยังไงคะ
เนี่ยตรงขอบขอบอ่ะขอบขอบอ่ะ
ไม่มันเป็นของเขามาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วค่ะกระดาษ แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ อ๋อมันเริ่มเข้มขึ้นใช่ไหมคะ
มันเริ่มใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแบบ
เนาะ <laughs> เขาบอกมันเป็นเมจิก ไดโนเสาร์แล้วก็ทิ้งไว้ใช่ไหม
ไม่นานไหมเนี่ยไม่น่านานหรอกแป๊บเดียวก็น่าแต่พอมันน้ำมันซึมถึงสีก็น่าจะละลาย
งั้นต้องลองทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
รอ
เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนึงนะคะ ในนี้เขาบอกว่า 1-2 ชั่วโมง
1-2 ชั่วโมงเลยเหรอ
งั้นเราก็ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ อ้าวนี่ก็ผ่านมา1คืนแล้วนะคะ ถูกใจดูสิลูก
มันสวยมากแต่น้ำมันหายไปแล้ว
ใช่ลูกก็มันดูดซึมมาไงลูกเนี่ยมันก็เนี่ยมันมีอะไรงอกๆออกมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะมันก็เป็นแบบเหมือนพวกเกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันไม่ใช่เกล็ดน้ำแข็งนะเนี่ย นี่มันเป็นผลึกผลึกแบบนี้เลยค่ะอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นแบบนี้ แต่เด็กๆถ้าแบบจับก็ต้องล้างมือด้วยนะคะระวังมันจะปลิวเข้าปากเข้าตานะ นี่ดูสิคะมันนี่เป็นงอกๆออกมาอย่างนี้ด้วยค่ะ
น้องใจขอจับใกล้ๆได้ไหมคะ
มันดูเป็น ดูไม่ออกเลยค่ะว่ามันเป็นไดโนเสาร์ <laughs> เพราะว่าหน้าถุงมันบอกว่าเขียนเป็น magic ไดโนเสาร์ ทีนี้มันดูไม่ออกเลยว่าเป็นไดโนเสาร์ เหมือนต้นไม้มากกว่าเนาะ ใช่ไหมคะแล้วก็มีเกล็ดๆเนี่ยติดเต็มโอ๊ยเต็มมือไปลูกอย่าจับเลยลูก วันนี้ครูนกเล็กก็ ลาเด็กๆไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะเลือกของเล่นก็ต้องเลือกที่ปลอดภัยนิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ